อ่ะ เดี๋ยวมาดูวิธีผสม โฟร์ทรี นะ ใส่น้ำไปในขวดนะ อันนี้เหลือกี่ช้อนเนี่ย
เหลือ ทีนี่มันก็ เหลือสามสิบเก้าช้อน
สามสิบเก้าช้อน สามสิบเก้า สี่สิบช้อนนั่นแหละ สามสิบเก้าช้อนนะ
เออ
วันนี้ฉีด ทั้งหมดแถบเลย
หมดแถบนะปลายนาด้วยนะเนี่ยนะ
ยาวเลย
เดี๋ยวบอกผสมยาวไปเลย
อืม แม่เอาน้ำเทลงไปในถุงสิ แล้วก็เขย่า เออ น้ำยังไม่ต้องเขย่าขวดอะ เออ ไปไปอย่าไปใส่รวมกันนั้นได้ไม่เป็นไรหรอก เออ อืม วันนี้
ใส่หมดทุกอย่าง
อันนี้ด้วยใช่ไหม
เออ
อ่ะ
เพราะข้าวแก่แล้วเอายาแก่มา
ไม่ต้อง อ่า
นี่ด้วย
เออ ได้ได้ ด้วย
เพราะมันฉีดไปนาด้วยนะ ไปนาของไอ้บอยด้วยนะ
ยาวไปเลย ของบอย
ของไอ้บอยสี่ไร่ไง
ข้าม ข้ามรถไฟไปอ่ะ
ก็ไปจอดที่ ไปนาที่ชาวอ่ะ
ย่าเขย่าก่อน อ่า ย่าจะเขย่า อันนี้ผสมที่หลัง เราผสมยาเคมีก่อนนะ
เออ แล้วมันจะวิ่งถึงหรือเปล่าไอ้บอยมันให้ไปหน่อยเดียว
อันนี้เขาผสมเคมีกัน อันนี้ใช้โดรน วันนี้ฉีดยาอะไรมั่ง พูดดังๆหน่อยไม่ได้ยิน
ฉีดโฟที
วันนี้
ยาหนอนม้วนใบ
วันนี้ฉีดหนอนม้วนใบ แล้วก็
เออ เชื้อรา
เชื้อรา แล้วก็
เพลี้ยสีน้ำตาล
เพี้ยสีน้ำตาลสามอย่างนะ แล้วก็ให้ผสมเสร็จก่อน
จ้ะ
แล้วก็ ทางนี้ก็ผสมไอ ผสม โฟร์ทรี แล้วก็ไปรวมที่หลัง
อืม อ่า
อ่า ทางนู้นเขาก็วอร์มเครื่องไว้
อืม
อืม ได้ได้ได้เดี๋ยวก่อน คลิป อี พี หนึ่งตะกี้เราไปถอนต้นเล็กมันก็เลยได้รากเล็กเดี๋ยวเราลองถอนต้นใหญ่ดูมาพิสูจน์กันเลยดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงกันบ้าง อืมจัดการเดี๋ยวป้าจะกดแล้วนะโอเค เดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวถ่ายไปที่ป้า มาเดี๋ยวเราจะพาดู ถอนกอเล็กนะใช่ไหมกอเล็กได้เล็กใช่ไหมเดี๋ยวถอนกอใหญ่นะเดี๋ยวดูกอใหญ่กันนะรากยาวแค่ไหนนะ
ไม่ใช่อะไร อะไร
เดี๋ยวจะถอนกอใหญ่เลยนะเดี๋ยวก่อน เห็นป้าไหม
งั้น
เดี๋ยวนะ ถอนกอเล็กๆใช่ไหม
ใจ
ถอนกอใหญ่มาเลย เอาให้สะใจไปเลย เอามาซูมหน่อยซูมหน่อยมางี้ นี่เอาเลย อืม เห็นไหม กล้องยังเห็นอยู่ไหม เห็นไหม
แดดร้อน
เห็นไหม
แต่ปันแดดแดดร้อน
เห็นไหมล่ะเห็นไหมเนี่ย
แต่ปันแดดร้อนไป นิดหน่อย
เอามาเอานี่มา นี่ เอา เมื่อกี้ไปถอนตรงนั้นมัน ต้นเล็กใช่ไหมซัดกอใหญ่ไปเลย รากแน่นมาก แน่นแค่เนี้ยแน่นอย่างเงี้ยเอาดิ ยาวกว่าหน้าคนอีกอะอ่ะดูดิ ยังไงยังไง เดี๋ยวเอากลับที่เดิม <laughs> เดี๋ยวโดนแม่ด่า กลับ กลับที่เอามาก่อน เราจะขึ้นแล้วนะเราจะขึ้นจากนาแล้วนะ ดูสภาพ นี่นะอยู่ในท้องนานะ